อ่ะสวัสดีครับผมหามทำตามนะครับผมเนี่ยผมอยากให้เบื้องว่าผู้ใดที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เวลาไปเฮ็ดแอร์เฮ็ดหยังนะครับถึงทักเติมยาฟรีปั๊มผมจะให้เบื้องตอนดับเครื่องนะครับผมตอนดับเครื่องนะว่าฟรีปั๊มมันฟรียังไงนะครับผมฟรีปั๊มมันฟรียังไงที่ดูตอนดับเครื่องดูที่ฟรีปั๊มนะครับดูที่ฟรีปั๊ม มันจะฟรีนะครับผมมันจะฟรีนะครับผมก็เราตกใจเนี่ยดับเครื่อง มันจะไหลเห็นไหม เนี่ยผู้ใดเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับผมเนี่ย แล้วเขาก็จะทักพี่ว่านะครับ เนี่ยความร้อนจะขึ้นรถที่พังนะครับผม เรากับฟรีปั๊มมันเสียเราจะต้องเติมความหนืดเข้าไปจะจะเจอคำถามแบบนี้เนี่ยผมจะจับไปเบื้องเลยว่าเนี่ยมันฟรี เห็นไหม อ่าเบื้องว่าคันนี้มันฟรีเนี่ยไปดูป้ายดงป้ายแดงกันเลยเอาคันนี้เป็นหลักผมเป็นคนเปิดฝาสูบแก้น้ำดันเนี่ย ผมนี่ขี่เหรียญเบื้องเราก็ โทรไปถามเราว่าจะปีหนึ่งเนี่ยถามว่ารถเจ้าห่างบ่ คันนี้นะ นะครับผมเดี๋ยวผมจะจับน้ำยาฟรีปั๊มไปเบื้องเจ๊ไปเป็นคนสตาร์ทนะครับผมแล้วก็ซ่องกล้องมาที่ผมอ่ะสตาร์ทเลยผมจะจับฟรีปั๊มให้แบบนี้นะ เนี่ยพี่ดูนะครับปิดประตูเลยนะครับผมเนี่ย นะครับพี่ดูเลยผมจะจับฟรีปั๊มไว้แบบนี้อ่าสตาร์ท สตาร์ท engine เลย อ่าเดินมาที่นี่ จะให้ดูว่าฟรีปั๊มอ่ะมันทำงานยังไง นะครับผมเนี่ย ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทแล้วผมจับฟรีปั๊มเนี่ยเห็นไหมมันไม่หมุนเห็นไหม เห็นไหมไม่ไม่ไม่ปั่นมือผมด้วยเนี่ยเครื่องยนต์หมุนเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ดูปั๊บ นี่คือหลักการฟรีปั๊ม นะครับผม แต่อย่าลื่นจนเกินไปเขามีค่าที่กำหนดนะ ลม ปะทะผ่านด้านหน้าฟรีปั๊มจะโดนเบรก ไหลทิ้งไปลมก็จะผ่านผ่านแผงแอร์ผ่านอินเตอร์เอาความเย็นผ่านไปทางนู้น ฟรีปั๊มเขาไม่ได้เป่ามาด้านหน้านะเขาดูดความร้อนออก เขาดูดออกเขาอยู่ด้านหลังหม้อน้ำกับด้านหลังคอยร้อนใช่ไหมเขาจะดูดความร้อนผ่านไปนะครับผมหลักการทำงานของฟรีปั๊มผู้ใดถึงต้มเติมน้ำยากะ มาว่ากันชี้ได้ที่กันแต่รถอืดเสียงดังกินน้ำมันแค่นั้นเองเติมได้พี่เติมไม่หนืดเลยก็ได้เอาแบบดังฟูฟูกันแล้วแต่สูกูก็ได้แค่ให้ความรู้ นะครับผมเพราะผมมาทันสมัย common rail common rail เราเป็นเสื้อสูบอลูมิเนียมอลลอยระบายความร้อนเร็วเหมือนอลูมิเนียมนะครับผมไม่ใช่เสื้อเหล็กที่แบบระบายความร้อนไม่ดีนะครับผมประมาณนี้ละเอาความรู้มาฝากใครอยากได้ความรู้อย่างทักมาผมจะรีบบอกเวลาว่าง นะครับผมสวัสดีครับ